เออไม่โดน
<laughs> ไปไหน
<laughs> ไม่ไม่โดนโทษแม่แม่ แม่แม่ ก็ ก็คือ ใครเป็นปูวะอะไรใครเป็นปู อ๋อ เป็นปู
เฮ้ยใครเป็นปูอะเฮ้ยเดี๋ยวเป็นปูนี่ไง
ไม่รู้ ใครเป็นปูวะเป็นไง
เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์
เป็นเจ้าอ๋อกูรู้เลยน้องมังกร น้องมังกรเป็น เอาคือ อย่าไปรู้ เอาคือ สาอีกคือโยเซ อีกคือโย ทุ่มไม่ใช่ เอาทำไมน้องมังกรนิ่งมันเนี่ย เอา ปู เอาโดนแล้วเอา อีกคือเสคือ
เฮ้ยหลบทัน สวัสดี
เออแบบเยอะคือ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเลือกใครดีมีคนนึงก็เลือกใครดี จะเลือกใคร ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ยตัวพี่ไม่น่าอร่อยหรอกนะเชื่อพี่นะ ตัวพี่ไม่น่าอร่อยนะนู่น เอาท้องไงแล้วกู เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
Are you sure about that?
เดี๋ยวเอา เอา อ๋อโทษแล้วเนี่ย วิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกซิกแซกซิกแซก อ๋ออ๋อโอ้โหเออใครวะเนี่ยเออกูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ถ้าถ้าหนูสังเกต score kill ไม่ดีๆแม่ <laughs> ก็น่าจะรู้นะว่าไม่ไม่ไม่เซียนเลย
อ๋อ โอ้โหลงมวยกันเกิดขึ้นครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหน้องมังกรโดนนะจังหวะนี้โอ้โหแต่ลุกขึ้นมาได้โดนสวนคืนแล้วโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ฮะยังไงฮะน้อง เอ็น อี อาร์ กำลังกำลังโอ้โหกำลังป้องกันบล็อกฮะ
<laughs>
โอ้
อาจารย์เองตัวเอง
เออสวยสวยสวย
มาที่สิ
มานี่สิ รีบไปดีกว่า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 
ไปไหน
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเราไปอยู่คนที่ไม่มีคนดีกว่า มานั่งตรงนี้วะโอเค อ๋อ สบาย แม่ไม่ได้มีทางรู้หรอกว่าผมอันนั้นอยู่ไหนถึงแม้ตรงข้างหน้าเขากำลังโนเนียตุ้มตามก็ตาม ส่วนเราก็กินน้ำอัดลมด้วยความ ดีใจอ่า อ่าไม่มีใครรู้เราว่าเราเราอยู่ไหนกัน ก็ยังตีกันโนเนียนะ พ่อไปทำอะไรแถวทะเลพ่อไปทำอะไรแถวทะเลเราชิบหายกูเลยชิบหายกูเลยชิบหายกูเลย ทุกคน เดี๋ยว ทุกคนตามมาทะเล ฝีมือตก หนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันแกล้งตายวะนั่นน่ะ เอา ใครมันแกล้งตายวะ
ใครบอกใครไม่แกล้งตายใครบอกแกล้งตาย
อ๋อ เอาเอา จุ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ชิบหายแล้ว hit and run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  run hit and hit and ปล่อยให้เขาปล่อยให้เขาสู้กันไป เฮ้ยชิว what the fuck what the fuck เชี่ยอะไรวะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนั่นเฮ้ยชิว เฮ้ยชิว what the fuck อะไรวะเดี๋ยวขอขอลองเลยขอลองขอลองดิขอลองดิ ทำไมไม่มันอ๋อ แหม เอาโดน
ไอ้
โดนแม่
พี่โห
จับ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  อย่าเผย ขอเสียงบ้าง เยอะ เจ็ดเค เจ็ดเค โคตรเฟี้ยว
โอ้ไม่โดน อะไรกัน ว้ายไม่โดน
ยอม
ไปละไว้เจอกันเฮีย
โอ้โหชิบหายกูเลยมาเจอกันอีกเหี้ยเหี้ยของแท้ เดี๋ยวดู ต่างคนต่างไม่มีอันติไอ้เหี้ยต่าง ไปแล้วกู <laughs> ไปแล้วกูได้โคสองโคบูกูไป เจ้าโอ้โห เจ้า วิชานินจาคาถารับ โอ้ย
อืม
โอ้ยอันหนึ่ง อันหนึ่งพักไอ้กู พักก่อน ไอ้กูพักก่อนได้ไหม อ๋อ
มานี่
ชิบหายกูละเออ ชิบหายกูละ เอาคือ เอา ไอ้เหี้ย เอาคือ
โอ้
กูลอยแล้วเร็วกูลอยอยู่ตรงนี้
เออ เดี๋ยว
เอาคือ อ้ำนะ